ข้อควรรู้ฮวงจุ้ยบันไดบ้าน 10 ข้อห้ามกับ 10 สิ่งที่ควรรู้ อยู่แล้วมั่งมีศรีสุข ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ โดยวันนี้ทางเราขอแนะนำฮวงจุ้ยบันไดบ้าน ซึ่งก็จะมีอยู่ 10 เรื่องที่จะแนะนำและ 10 เรื่องที่ไม่ควรทำตามนะครับ โดยแม้ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้น บันไดบ้านจะมีผลไม่มากนัก แต่ตามลักษณะโครงสร้างแล้ว ดูเหมือนว่าบันไดจะมีลักษณะเหมือนมีแรงกดดันต่อบางสิ่ง ไม่ว่าจะอยู่บริเวณใดก็ตามนะครับ นั่นหมายความว่าบันไดบ้านอาจกระทบต่อพลังบวก หรือผลประโยชน์ในบางพื้นที่ของบ้าน โดยเฉพาะในตำแหน่งที่บันไดตั้งอยู่ ดังนั้นเรามาดูกันว่า มีหลักทางฮวงจุ้ยบันไดบ้านใดบ้าง ที่แนะนำให้ทำตาม และควรเลี่ยงนะครับ โดยจะขอแนะนำฮวงจุ้ยบันไดบ้านที่ดีก่อนนะครับ คือ 1 เป็นเรื่องของจำนวนขั้นบันได ซึ่งควรจะมีขั้นคือ 1 2 5 10 13 14 17 หรือ 22 ขั้นนะครับ ส่วนข้อ 2 เป็นเรื่องของบริเวณบันได ควรจะมีแสงสว่างที่เพียงพอนะ แนะนำให้ตั้งโคมไฟให้พอดี ตรงบริเวณทางลงก็จะดีมากเลยนะ 3. ควรจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าบันไดบ้านนั้นแข็งแรงดี 4. สามารถใช้ไม้ โลหะ หรือคอนกรีตทำบันไดได้ทั้งนั้น ข้อ 5 จะเป็นผลดีมาก ถ้าบันไดอยู่ทางทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันออกเฉียงใต้นั้น เป็นบันไดที่ทำจากไม้ ข้อ 6 ถ้าท่านจะทำบันไดบ้านในทิศเหนือ ให้เลือกใช้วัสดุที่เป็นโลหะนะครับ ข้อ 7 บันไดคอนกรีตสามารถทำได้ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตก และทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ 8. เช็คให้แน่ใจว่าขั้นบันไดนั้นสะดวกสบาย ไม่ชัน หรือว่าตื้นเกินไป ข้อ 9 ทำบันไดให้กว้างพอสำหรับการใช้งานอย่างสะดวกสบายสำหรับทุกคนนะครับ และข้อ 10 หากมีบันไดโค้ง ให้เช็คให้แน่ใจว่ามีทางเลี้ยวไม่มาก และพยายามทำให้เป็นเหมือนการเดินตามเข็มนาฬิกานะครับ คราวนี้เรามาดูฮวงจุ้ยบันไดบ้านที่ไม่แนะนำกันเลยนะครับ คือ 1. ควรเลี่ยงบันไดตรงกลางบ้าน เพราะมันเหมือนกับการมีบางสิ่งที่หนักอยู่ในใจ ซึ่งไม่ใช่ฮวงจุ้ยที่ดีเลยนะ 2. ไม่ควรมีบันไดหัก พัง ถ้าหากว่ามีก็ให้รีบซ่อมแซมนะครับ 3. บันไดบ้านไม่ควรหันมาชนกับมุมของบ้าน 4. อย่าปล่อยให้บันไดบ้านหันหน้าชนกันกับบันไดอื่น ข้อ 5 ให้เลี่ยงทำบันไดบ้านใกล้กับทางเข้าบ้านนะครับ ข้อ 6 ควรหลีกเลี่ยงไว้ให้ด้านบนของบันได หันหน้าชนกับทางเข้าหลักของบ้านนะครับ ข้อ 7 ไม่ควรมีห้องน้ำตรงบันได ไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้น หรือจุดสุดท้ายของบันไดนะครับ ส่วนข้อ 8 ไม่ควรจะมีบันไดอยู่หน้าประตูห้องนอนนะครับ ข้อ 9 อย่าใช้บันไดสีแดง เพราะมันจะนำโชคร้ายมาให้ และข้อ 10 อย่ามีห้องครัว ห้องนอน ห้องทานข้าว ห้องน้ำ หรือห้องเก็บเงินใต้บันไดนะครับ เมื่อทราบอย่างนี้ หวังว่าทุกท่านจะลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ และในโอกาสนี้ ทางเราขอแนะนำพระคาถาอยู่เย็นเป็นสุข มาให้ทุกท่านได้สวดกันทุกวัน เพื่อให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆกันนะครับ โดยพระคาถาอยู่เย็นเป็นสุข เป็นอีกหนึ่งพระคาถาที่ชื่อว่า เมื่อผู้ใดสวดภาวนาเป็นประจำ จะช่วยให้ผู้สวดและครอบครัวนั้นๆ อยู่เย็นเป็นสุข มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นตลอด โดยคาถานี้ให้ภาวนาอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง ไม่ว่าจะหลังตื่นนอนตอนเช้า หรือหลังสวดมนต์ก่อนเข้านอนนะครับ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาภาวนาพระคาถานี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภูมิเทวะ ขมามิหัง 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 อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภูมิเทวะขมามิหังอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคาพระภูมิเทวะขมามิหังอิติสุขโต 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 อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคาพระภูมิเทวะขมามิหังสาธุ และสิ่งสำคัญที่ควรรู้คือไม่ว่าจะเป็นพระคาถาบทใด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลไม่เบียดเบียนผู้อื่นโดยให้ทำควบคู่กันไป เชื่อว่าจะส่งผลดีต่อชีวิตอย่างแน่นอนนะครับก็ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ